สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity นะครับ ตอนนี้โอ๊ตก็อยู่ที่ร้านกาแฟ Wawee นะครับ สาขากาดหลวงนะครับ ซึ่งกาแฟสาขานี้นะครับก็โดดเด่นนะครับ เพราะว่าเป็นที่จอดรถได้ด้วยนะครับ แล้วก็ติดกับตลาดดอกไม้ ที่กาดหลวงหรือว่าตลาด วโรรสตลาดต้นลำไยนะครับ ที่นี่เคยเป็นที่ฝากรถ แล้วก็ด้านล่างก็ฝากรถได้ด้วยนะครับ แต่ตอนนี้ก็ปิดปิดกั้นไปแล้วนะครับ วันนี้โอ๊ตแว้นมากับอาชนายครับ อ่าหาที่จอดรถก่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีที่จอดรถ จำกัดนะครับ เมื่อก่อนสามารถ ที่กำแพงทะลุไปจอดข้างในได้ข้างล่างได้ด้วยนะครับ แล้วก็ร้านกาแฟนี้นะครับ ตอนที่เปิดใหม่ๆ แรกเริ่มแล้วนะครับ ย้อนไปเมื่อประมาณ สี่ถึงห้า ปีที่แล้วนะครับ ที่เปิด เปิดเริ่มต้นด้วยแบบว่าเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ อ่า เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ซึ่งก็ หลังๆมานะครับ เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้แป๊บเดียวนะครับ ก็เปลี่ยนมาเปิด อ่า ถึงเวลาแค่ประมาณ ปกติทำการเนี่ยแหละครับ ถึงห้าโมงเนาะ อ่า ตอนนี้โอก็จะเข้าไปนะครับ น่าจะปิดสักหนึ่งทุ่มนะครับ ร้านปิดหนึ่งทุ่มนะครับ วิวทิวทัศน์ที่นี่ดีนะครับ แล้วก็ ติดริมน้ำปิงด้วยนะครับ บรรยากาศดี ลมเย็นๆนะครับ ไปข้างในกันเลยนะครับ ว้าว ปูกระเบื้องแบบโคโรเนลทีเดียว นี่นะครับ บรรยากาศของที่ร้านก็ จะค่อนข้างที่จะโออาแล้วก็ หรูหรานะครับ แล้วก็มีเก้าอี้มีโต๊ะให้เลือกมากมายว่าจะนั่งมุมไหนนะครับ โอ๊ตจะเอาของวาง วันนี้นะครับโอ๊ตน่าจะนั่งข้างนอกเนาะเพราะว่าหลังจากจบคลิปนี้แล้วนะครับ โอ๊ตจะ ไลฟ์สดนะครับทำการไลฟ์สด อ่าหรือว่าไลฟ์ข้างในนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าไม่มีลูกค้าเลยนะครับ นะครับ ก็ไปสั่ง กาแฟก่อนนะครับ ซึ่งกาแฟ Wawee ก็มีหลายๆสาขานะครับ แต่ละสาขาก็ decorate แตกต่างกันไปนะครับ สวัสดีครับ อืม เอา เอาลาเต้เย็นหวานน้อย หนึ่งแก้วครับ
แปดสิบห้าบาทครับ
แปดสิบห้าบาท เอา เอาเป็นแก้วแบบกลับบ้านนะครับ ที่นี่ก็มีหลายเมนูให้เลือก เอาหวานน้อย มีเมนูขนมเล็กน้อยนะครับ มีกระเป๋าขายด้วย กระเป๋าผ้าวาวีหนึ่งร้อยเก้าสิบอืม ครับ ร้านกาแฟนะครับ ถ้าสมมุติว่าปิดกระจกเยอะๆนะครับ ก็จะปลอดโปร่งโล่งสบายแบบนี้ นะครับ ข้างนอกนะครับ ก็จะมี ลูกค้าอยู่ ท่านหนึ่งนะครับ แต่ว่าวันนี้ไม่มีลูกค้าเลยนะครับ อ่า ครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับ ที่อยู่เชียงใหม่หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดนะครับ สามารถถ้ามาเที่ยวกาดหลวงหรือมาซื้อของฝากของที่ระลึกหรือว่ามาเดินเล่นนะครับ สามารถมาจอดรถที่ในร้านได้เลยนะครับ แล้วก็ สามารถมานั่งรอเพื่อนแล้วก็ทำทำนัดที่นี่ได้นะครับ ส่วนกาแฟก็จะอยู่ที่ราคา เจ็ดสิบห้า บาทขึ้นไปนะครับ ประมาณนี้ไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทต่อหนึ่งแก้วนะครับ มีระเบียงที่สามารถนั่งข้างนอกได้ด้วยนะครับ สำหรับคนที่ สูบบุหรี่นะครับ อ่าขอบคุณครับ ได้แล้ว ที่นี่ไลฟ์สดได้ไหม ไลฟ์สดข้างนอกหรือว่าข้างในนี้ได้ ได้เนาะ ขอบคุณครับ เย่ได้นะครับ เพราะว่าวันนี้คนก็น้อยด้วยนะครับ นี่ได้ทำการสอบถามแล้วนะครับ ว่าสามารถไลฟ์สดได้ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวโอก็ขึ้นไลฟ์สดเลยนะครับ โอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity